ครับผมการเพิ่มจำนวนของประชากรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับจะเป็นการเพิ่มจำนวนประชากรแบบโลจิสติกนะครับโลจิสติกจะได้กราฟเป็นลักษณะกราฟรูปตัว S นะครับ กราฟรูปตัว S หรือว่ากราฟแบบ sigmoid นะครับ sigmoid ลองดูกราฟนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปตัว S เนื่องจาก ตอนแรกเนี่ยนะครับมันก็จะมีการเพิ่มจำนวนแบบช้าๆแต่ว่าพออีกระยะเวลาหนึ่งมันจะพุ่งขึ้นนะครับพุ่งขึ้นแบบคล้ายๆแบบ exponential แต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันก็จะวกกลับไปในระยะที่มีความคงที่ช้าลงแล้วก็เริ่มคงที่ซึ่งประเด็นคือกราฟนี้เกิดขึ้นเนื่องจากมันมีตัวต้านทานบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง กับการเพิ่มจำนวนของประชากรนะครับ ขีดเส้นใต้หรือว่าไฮไลท์ไว้หน่อยนะครับ จริงๆแล้วมันกราฟมันอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นแนวดิ่งขึ้นไป เป็นแนวดิ่งขึ้นไปแบบนี้แต่ว่าประเด็นคือความเป็นจริงคืออาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ประชากรนั้นมันมีสิ่งแวดล้อมเข้ามามีบทบาทเป็นในการเป็นตัวต้านทานนะครับ พอสิ่งแวดล้อมเป็นตัวต้านทานก็ทำให้การเพิ่มจำนวนของประชากรมันเริ่มช้าลงจนกระทั่งมันอยู่ในสภาวะที่คงที่นั่นเอง นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือกราฟแบบ sigmoid นะครับหรือว่ากราฟรูปตัว S นะครับ ตัวอย่างอย่างเช่น ในหนังสือนะครับจะยกตัวอย่างในเรื่องของ การเพิ่มจำนวนของเซลล์ยีสต์ในห้องปฏิบัติการนะครับซึ่งในระยะแรก2ชั่วโมงแรกก็จะเพิ่มไปอย่างช้าๆนะครับเพิ่มไปอย่างช้าๆนะครับ เนื่องจากประชากรยังมีจำนวนน้อยประชากรเริ่มต้นยังมีจำนวนน้อยอยู่นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆนะครับแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆนะครับแบบ binary fission นะครับ พอแบ่งไปเรื่อยๆก็จะพบว่าระยะที่6ถึง10อัตราการเพิ่มของจำนวนประชากรเริ่มเพิ่มขึ้นเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากชั่วโมงที่10ถึง14พบว่าประชากรเริ่มช้าลงเนื่องจากมีตัวต้านทานนะครับตัวต้านทาน เข้ามามีบทบาทในการยับยั้งไม่ให้มันพุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ระยะที่4ชั่วโมงที่14ถึง18พบว่ามีอัตราการเพิ่มของประชากรที่ค่อนข้างคงที่นะครับ พอการเพิ่มของประชากรค่อนข้างคงที่กราฟคงที่นั่นหมายความว่าตัวต้านทานนั้นมันทำงานสำเร็จแล้วถูกต้องไหมฮะก็คือมีตัวหนึ่งมันเพิ่มขึ้นก็จริงมันไม่ได้เพิ่มขึ้นทั้งหมดแต่ว่ามันยังมีส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยมันตายไปพอการเกิดอัตราการเกิดเท่ากับอัตราการตายปุ๊บแน่นอนมันก็ทำให้ประชากรอยู่ในสภาวะที่ สมดุลนั่นเองนะครับอยู่ในภาวะที่สมดุลแต่ว่าถ้าหากการตายมีมากกว่าการเกิดนะครับการตายมีมากกว่าการเกิดกราฟการเพิ่มของจำนวนประชากรก็จะวกกลับลงมานะครับมีความชันเป็นลบลงมีความชันเป็นลบนะครับ ทีนี้มาดูคำศัพท์หนึ่งเราเรียกว่าคำศัพท์ที่เรียกว่า carrying capacity นะครับ อันนี้ไฮไลท์ไว้หน่อยนะครับ carrying capacity คืออะไรนะครับอย่างเช่นในประชากรมนุษย์ก็มี carrying capacity นะครับก็คือเราเรียกว่า ระดับที่สภาพแวดล้อมหรือพื้นที่หรือว่าสังคมเนี่ย สามารถเลี้ยงดูประชากรได้มากที่สุดนะครับสามารถเลี้ยงดูประชากรมากที่สุดอย่างเช่นในประชากรมนุษย์แน่นอนอะไรที่มีความจำกัดต่อการเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์ ก็คืออาหารถูกต้องไหมครับอาหารแล้วก็เรื่องอื่นๆเช่นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ซึ่ง อาหารพวกนี้ถ้า เรามีอาหารพอเพียงเรามีอาหาร จำกัดสมมติเรามีอาหารจำกัดแน่นอน เราก็จะรู้ว่า carrying capacity ของมนุษย์เนี่ยอยู่ที่จุดใดนะครับอยู่ที่จุดใด อย่างเช่นดูกราฟนะครับ สมมุติว่ากราฟ การเพิ่มของมนุษย์เป็นรูปตัว J นะครับเป็นรูปตัว J มีการเพิ่มแบบเรขาคณิตนะครับ แต่ถ้าอาหารมันมีการเพิ่มแบบเลขคณิต นะครับพอเราเอามาตัดกันนะครับ หรือเป็นกราฟรูปตัว S แบบนี้นะครับเราก็จะเริ่มรู้ว่า capacity carrying capacity นั้นอยู่ตรงไหนนะครับจะพบว่าตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมทำให้ ประชากรนั้นอยู่ได้สูงสุดประมาณแค่นี้นะครับอยู่ได้แค่นี้ ทั้งที่ควรจะเป็นกราฟรูปตัว J แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเส้นนี้คือ carrying capacity ซึ่งเป็นขีดจำกัดที่ประชากรจะสามารถอยู่ได้มากที่สุดถ้าเกินมากกว่านั้นก็ทำให้ ประชากรล้นเกินไปนะครับทำให้ประชากรล้นเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการที่จะดูว่า ประชากรมากหรือน้อยเราก็สามารถดูจาก carrying capacity ได้ถ้าเกิน carrying capacity นั่นคือ ก็ถือว่ามันเป็นวิกฤตของประชากรนะครับเป็นวิกฤตของประชากรที่มีมากเกินไปพอมีมากเกินไปอาหารแน่นอนก็น้อยลงไปนะครับ ทีนี้ในหน้า 128 นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการรอดชีวิตของประชากรนะครับการรอดของชีวิตของประชากรแน่นอนมันมีผลทำให้มันมีผลต่อจำนวนของประชากรถูกต้องไหมฮะ เพราะว่าประชากรที่มีอัตราการรอดชีวิต ต่ำมากหรือว่าตายง่ายมาก เราเรียกประชากรมันก็จะไม่หนาแน่นนะครับไม่เยอะมากแต่ว่าประชากรที่มีอัตราการรอดชีวิตสูงมากๆนะครับมันก็จะทำให้ประชากรมีขนาดเยอะนะครับมีขนาดใหญ่นะครับ เราลองมาดูกราฟนะครับ รูปแบบจะมีอยู่3รูปแบบนะครับรูปแบบการรอดชีวิตของประชากรนะครับรูปแบบที่1หมายความว่า ในช่วงทารกในช่วงวัยทารกเนี่ยอายุเล็กๆอายุน้อยๆนะครับอย่างเช่นอายุ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถึง25เนี่ยจะเห็นว่า อัตราการรอดชีวิตนั้นมีค่อนข้างสูง นะครับ1,000 ต่อหน่วยประมาณ 1,000 ต่อหน่วยเลยนะครับ แต่พออายุมากขึ้นอายุ50 75มากขึ้น อายุมากขึ้นถึง100เนี่ย อัตราการรอดชีวิตของประชากรมันเริ่มลดลงมาเป็นแนวดิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือตัวอย่างที่พบได้ในประชากรของมนุษย์นะครับประชากรของมนุษย์ อย่างเช่นประชากรของสัตว์ที่มีอายุยืนประชากรของสัตว์ที่มีอายุขนาดใหญ่นะครับอายุขัยยาวนานนะครับจะมีอัตราการรอดชีวิตค่อนข้างสูงในวัยทารกหรือว่าในวัยเด็กส่วนในวัยชรา ในวัยที่มีอายุมากขึ้นก็จะ มีการรอดชีวิตต่ำลง นะครับ พอสูงวัยอัตรารอดชีวิตก็จะต่ำลงนะครับกราฟจะเป็นกราฟรูปแบบนี้รูปที่1ส่วนรูปแบบที่2คือจะเห็นกราฟเป็นค่อนข้างกราฟเป็นเส้นตรงแบบนี้หมายความว่าสิ่งมีชีวิตสปีชีส์นั้นมีอัตราการรอดชีวิตเท่ากัน นะครับมีอัตราการรอดชีวิตเท่ากันในทุกวัยตัวอย่างเช่นในไฮดราในนกในเต่านะครับมีอัตราการรอดชีวิตเท่ากันนะครับไม่ว่าจะ วัยเด็กก็อาจจะถูกล่าก็ได้นะครับวัย โตขึ้นมาก็อาจจะถูกล่ามีโอกาสถูกล่าเท่ากันหรือว่ามีโอกาสรอดชีวิตได้เท่ากันนะครับ กราฟจึงเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ กราฟในรูปแบบที่3นะครับก็คือสิ่งมีชีวิตมีอัตราการรอดชีวิตต่ำในช่วงแรกนะครับในช่วงแรก แต่ว่า ในช่วงหลังเนี่ยจะมีอัตราการรอดชีวิต ถ้าอายุมากนะครับในช่วงหลังก็จะมีอัตราการรอดชีวิตที่สูงนะครับอย่างเช่นปลาหอยนะครับปลาหอย ในช่วงแรกๆก็มีอัตราการรอดชีวิต น้อยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับกราฟรูปแบบที่1นะครับ รอดชีวิตน้อย ถ้ารอดชีวิตมาได้ก็จะถ้ารอดชีวิตในช่วงแรกมาได้ก็จะมีอายุอยู่ค่อนข้างอยู่นานนะครับ นี่คือรูปแบบของการรอดชีวิตของประชากรนะครับ ทีนี้ เรามาดูประชากรมนุษย์นะครับเป็นหัวข้อสุดท้ายของบทนี้นะครับถ้าพูดถึงประชากรมนุษย์นะครับประชากรมนุษย์ปัจจุบันนี้แน่นอนเราได้ยินว่า เราได้ยินข่าวเยอะแยะมากมายว่าประชากรมนุษย์เนี้ยค่อนข้าง เราเรียกว่าค่อนข้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่บางพื้นที่ก็ลดลงนะครับทีนี้การศึกษาเรื่องของประชากรมนุษย์มีประโยชน์อย่างไรแน่นอนมันมีประโยชน์ในเรื่องของ การวางแผนในทางสังคมศาสตร์นะครับการวางแผนในการสังคมในทางสังคมศาสตร์ทำให้เรารู้จักว่าเราควรจะผลิตอาหารมากเท่าไหร่นะครับถ้าเรารู้จักประชากรมนุษย์ ควรจะ แต่ละที่เนี่ยควรจะให้งานชนิดไหนนะครับหรือแต่ละพื้นที่นี่ควรจะ ให้ประชาชนทำอะไรถึงจะดีที่สุดนะครับ นี่คือการศึกษาประชากรมนุษย์นะครับถ้าเรารู้ว่า ประชากรมนุษย์เนี่ย มีอัตรารอดสูงนะครับอัตรารอดสูงเราก็สามารถ พิจารณาได้ว่าก็อาจจะเป็นผลมาจากเรื่องของทางการแพทย์เทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่เอื้ออำนวยให้กับมนุษย์เนี่ย มันช่วยเหลือ มนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับมันทำให้มันประชากรมนุษย์เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟนิดหนึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับ กราฟนี้บอกอะไรเอ่ย นะครับ อันนี้คือตรงนี้เป็น ปีก่อนพศนะครับ อันนี้ก็ 14,000 ปีก่อนพุทธศักราช 12,000 ปีก่อนพุทธศักราชนะครับอันนี้คือเป็นปีพศเช่นปีพศ 2000 นะครับ ลองดูนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยจะเห็นว่าระดับประชากรเพิ่มขึ้น ช้าๆนะครับในช่วงแรกนี่หลายหมื่นปีเนี่ยประชากรเพิ่มขึ้นช้ามาก ค่อนข้างช้ามากหรือคงที่นะครับแล้วก็เริ่มมาเพิ่มขึ้นในช่วงที่1ระหว่างช่วงที่1ช่วงที่2เริ่มมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากช่วงที่2ไปก็เริ่มเกิดเราเรียกว่าพอเริ่มเกิด civilization เริ่มเกิดอารยธรรมมนุษย์เริ่มเรียนรู้เริ่มมีวิทยาการต่างๆพอมีวิทยาการต่างๆนะครับมนุษย์พยายามที่จะเอาชนะธรรมชาติ พยายามที่จะเอาชนะตัวแปรของสิ่งแวดล้อมหรือตัวต้านทานต่างๆมนุษย์เริ่มรู้จักการเพาะปลูกนะครับเพาะปลูก ถึงแม้ว่าอาหารมีน้อยก็จริงเพราะอาหารมีน้อยมนุษย์ก็เลย คิดวิทยาการเพื่อที่จะลดความต้านทานทางสิ่งแวดล้อมคือไปปลูกอาหารเองหรือว่าใช้เครื่องมือต่างๆในการ เพาะอาหารแล้วก็อาจใช้เทคโนโลยีในการดองอาหารจัดเก็บอาหารรักษาอาหารทำให้ มนุษย์มีอาหารกินนะครับพอมีอาหารกินปุ๊บ จำนวนการเพิ่มจำนวนของประชากรก็เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นในช่วงที่2หลังช่วงที่2ปุ๊บก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ในช่วงปี 2000 หลังในช่วงปี 2000 ที่ผ่านมาเนี่ย การเพิ่มจำนวนของประชากรเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่าง ค่อนข้างเยอะมากในช่วงไม่กี่ ศตวรรษที่ผ่านมานะครับการเพิ่มจำนวนของประชากรเป็นไปอย่างก้าวกระโดดมากๆน่าตกใจนะครับจาก การเพิ่มจำนวนประชากรเป็นไปอย่างช้าๆแต่กลับกระโดดสูงขึ้นในช่วงที่3นะครับอาจจะได้กราฟเป็นรูปตัว J นะครับเป็นกราฟเป็นรูปตัว J หรือกราฟแบบ exponential นะครับ ซึ่ง นักประชากรศาสตร์ก็คาดการณ์ว่าปัจจุบันน่าจะมีการเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับขึ้นเรื่อยๆอีกแต่คำถามคือ ในเมื่อเรารู้จากมาลทัสแล้วเมื่อกี้มาลทัสบอกว่า มันต้องมี carrying capacity มันต้องมีตัวต้านทานตัวหนึ่งที่จะมาลด การเพิ่มจำนวนของประชากรซึ่งก็คือ อาหารใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่า การเพิ่มจำนวนของประชากรก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเป็นผลมาจากอะไรนะครับเป็นผลมาจากอะไร ซึ่ง ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมีเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับมีเทคโนโลยีมากมายซึ่งแตกต่างจากอดีตนะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีการอำนวยความสะดวกต่างๆเทคโนโลยีทางการแพทย์ใช่ไหมครับช่วยชะลอผู้สูงวัยไม่ให้เสียชีวิตไปนะครับพอเราช่วยชะลอผู้สูงอายุไม่ให้ตายก่อนวัยเนี่ยไม่ให้ตายไปเนี่ย เขาก็จะมี ชีวิตอยู่ ยืนยาวมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าอัตราการรอดของเด็กเกิดใหม่ก็จะมีเยอะมากขึ้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการเทคโนโลยีทางการแพทย์ทำให้อัตราการเกิดของประชากรเนี่ย เริ่มเราเรียกว่าทำให้ประชากรมนุษย์ที่เกิดใหม่รอดมีชีวิตรอดมากขึ้นส่วน ประชากรผู้สูงวัยก็ เราเรียกว่า ตายน้อยลงนะครับทำให้ ประชากรยังคงอยู่เยอะมากขึ้นนะครับประชากรยังคงอยู่เยอะมากขึ้น ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีก็ช่วยทำให้ช่วยชะลอการเพิ่มของจำนวนประชากรได้เช่นกันอย่างเช่นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ช่วยในการคุมกำเนิดใช่ไหมครับช่วยในการวางแผนการเกิดของประชากรเทคโนโลยีการ เราเรียกว่าอย่างเช่นเทคโนโลยีการทำหมันนะครับเทคโนโลยี การผลิตถุงยางอนามัยนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่ช่วยป้องกันไม่ให้ มีการแพร่กระจาย ไม่ให้มีการแพร่กระจาย การเพิ่มจำนวนของประชากรอย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนั้นที่สำคัญมากๆคือมนุษย์นั้นพยายามที่จะเอาชนะสิ่งแวดล้อมโดยการ มีการพยายามจะเอาชนะสิ่งแวดล้อมด้วยการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดเวลาอย่างเช่นการเก็บอาหารการทำอาหารกระป๋องถูกต้องไหมฮะการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะครับวิทยาการทางการเกษตรทำให้มนุษย์ เรียนรู้ที่จะ ผลิตอาหารเยอะมากๆเยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้น นะครับ นี่คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้จำนวนประชากรของมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนั่นเองเพราะว่าไม่มีตัวต้านทาน ที่จะมาเบรกการเพิ่มจำนวนของประชากรนะครับแต่ปัจจุบันตัวต้านทานที่สำคัญ ก็คือนอกจากอาหารแล้วก็ยังมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บถูกต้องไหมฮะอย่างเช่นเชื้อไวรัส อีโบลานะครับเชื้อไข้มาลาเรียอีฮวัตตากโรคหรือว่ากาฬโรคนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นตัวต้านทานอย่างหนึ่งที่ทำให้ประชากรนั้น ตายไปนะครับทำให้การเพิ่มจำนวนของประชากรนั้นไม่เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีในเรื่องของสงครามนะครับสงครามก็เป็นตัวต้านทานตัวหนึ่งเป็น factor ตัวหนึ่งที่ทำให้การลดจำนวนของประชากรนั้นลดลงเยอะเยอะค่อนข้างมากอย่างเช่นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่1และช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ช่วงนี้จะมีจำนวนประชากรที่ค่อนข้างลดลงนะครับจนทำให้เกิดการรณรงค์ผลิตประชากรเพิ่มอะไรเงี้ยอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราดูในตารางที่ 20.1 นะครับเราลองเปรียบมนุษย์ประชากรของมนุษย์โลกในรอบทศวรรษนะครับเราลองสังเกตตัวเลขนะครับตั้งแต่ปี 2493 ปัจจุบัน 2553 นะครับ พบว่าประชากรมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งการเพิ่มมากขึ้นถ้าหากเพิ่มมากขึ้นเกินจุดที่เรียกว่าจุด carrying capacity แน่นอนก็ต้องเกิดผลอย่างหนึ่งก็คืออาจทำให้อาหารขาดแคลนนะครับอาจทำให้อาหารขาดแคลนซึ่ง มีนักวิทยาศาสตร์นักประชากรศาสตร์ก็ได้พิจารณาเอาไว้แล้วว่า ถ้าอาหารขาดแคลนเขาจะมีอาหารอย่างอื่นมีอาหารทางเลือกอื่นอย่างไรที่จะมาทดแทนอาหารที่มนุษย์โดยทั่วไปกินกันนะครับบางคนก็เสนอแนะในเรื่องของการรับประทานแมลงเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับประชากรไทยนะครับข้อมูลของประชากรไทยประชากรไทยก็มีการเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะครับ เราสามารถ ดูกราฟได้นะครับ ลองดูนะครับ ตารางจำนวนประชากรของคนไทย ในอดีตก็มีจำนวนน้อยใช่ไหมครับก็เพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้น 9.12 ล้านคนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ 61 61นะครับ61 62 63 62 63จะเริ่มอยู่คงที่ในปริมาณ63 64 65ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าเริ่มชะลอลงเรื่อยๆนะครับเริ่มชะลอลงเรื่อยๆ นี่คือตัวเลขข้อมูลของประชากรไทยนะครับทีนี้ เรามาดูกราฟเราเรียกว่าโครงสร้างทางอายุประชากรของมนุษย์นะครับ เราแบ่งมนุษย์เราแบ่งช่วงอายุของมนุษย์ในทางประชากรศาสตร์เราแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับคือช่วงวัยก่อนเจริญพันธุ์นะครับก็คือวัยเด็กนะครับคือวัยที่ยังไม่สามารถมีการสืบพันธุ์หรือผลิตลูกออกมาได้นะครับแล้วก็วัยเจริญพันธุ์ วัยเจริญพันธุ์ก็คือวัยตั้งแต่15ถึง44ปีนะครับ แล้วก็วัยหลังเจริญพันธุ์นะครับตั้งแต่อายุ45ปีขึ้นไป ในช่วงนี้คือไม่นิยมมีลูกนะครับหรือว่าถ้ามีลูกแล้ว อัตราการรอดชีวิตของทารกก็จะ มีอัตรารอดชีวิตต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นแบ่งออกเป็น3กลุ่มคือกลุ่มก่อนวัยเจริญพันธุ์นะครับ pre-productive age นะครับกลุ่มวัยเจริญพันธุ์ productive age นะครับแล้วก็วัยหลังเจริญพันธุ์คือ post reproductive age นะครับ โอเคครับ